นี่ ของแซ่บครับที่เด็ดเลย อื้อหือ มันแบบขึ้นหัวแบบนิ่มๆนะครับขึ้นหัวแบบ แลนขึ้นแบบ แล้วครับ
โดยนะครับนี่ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห อืม เบิ่งครับ ปลาดิบพี่น้องครับมื้อนี้เราได้ปลานี่ปลาสดครับ ปลาแซลมอนสดๆครับนี่ นี่ครับ มาเสร็จซอยจุครับ ซอยจุซาซิมิซาซิมิครับเอ่อ โชยุครับแล้วก็ วาซาบิครับนี่ นี่ครับวาซาบินี่ตีไว้แล้วครับนี่ ผง โอ้ย เนาะ นี่แหละสิได้มากิน ครับแรกกินปลากันครับ ปลาได้ไป อะไร เนี่ย โซยเต้า ปาดครับพี่น้อง เออกินเลยครับกินเองไม่ยากหรอก เออ ไปขายกันไปอีกอย่างหนึ่ง ปาดจวดครับพี่น้องจวดมื้อนี้ กินน้ำกันเด้อครับผู้ใด ผู้ใดมากินปลาดิบอ่ะ มา ไม่ยากหรอกครับกินแบบง่ายๆ โรยแล้วครับนี่ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห อืม เบิ่งครับ ปลาดิบ นี่ก็ได้เบิดกินได้เบิดนี่ มา แล้วก็นี่ครับพี่น้อง ของแท้ครับนี่ของแท้ ของแท้เลยนี่ วาซาบิ โจ้ย ผู้ใดมักรสชาติจัดๆกันใส่ นี่ครับหลาย นี่มันเสียบตาเลยเป็น เสียบหัว โซยุครับ
เอาวิดีโอได้กล่องมาบันทึก
นี่ครับ คนครับพี่น้องคน มาจัดจัดป่ะ ใส่ นี่นะ อือหือ ไม่เห็นแบบรสชาติแลนขึ้นสมองเป็ดปิดเลย
อ่ะเดี๋ยวนะจะมา
นี่ครับเดี๋ยวแล้วครับเตรียม ง่ายๆครับนี่กินปลาดิบนี่ง่ายๆ ปลาเป็นตอนเป็นตอนนึงสิแหละครับแล้วก็ คนแก้วครับ ที่จะกินครับ แก้วพริกผงก็ได้ครับกับใส่ดีขมๆก็ได้ครับ ครับไปเบิ่งกินกันครับ โอเคครับพี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับนี่ วาซาบิ ซาซิมิครับซาซิมิปลาแซลมอนครับสดๆเฮ็ดมาเองเมื่อกี้นี่ครับ อันนี้ แก้วครับแก้ว วาซาบิ ครับใส่โซยุครับ นี่ปลาครับปลาดิบนี่ ปลาแล้วครับนี่ นี่ โอ้คือสิ แม่ม นะครับกินดังเลยขึ้นเลยครับพี่น้อง อ๋อสุดยอด ของของมากเลยครับนี่ ของแซ่บครับที่เด็ดเลย อือหือ
มันแบบขึ้นหัวแบบนิ่มๆนะครับขึ้นหัวแบบ แล่นขึ้นแบบ แตะเข้าไปครับแตะนี่เข้าไปแล้วก็ ขึ้นดังครับ ออกดังเราขึ้นสมองแล่นขึ้น ครับเนี่ย ถ้ามักแบบคือคุยคุยเลยครับพี่น้องคุยคุย อืม อืม มาได้ครับพี่น้อง แซ่บครับแซ่บแซ่บ กินบ่ มา อย่างนี้ครับพี่น้องพี่น้องเอ้ย ครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากติดตามนะครับเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้เด้อครับผม ผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ครับอย่าให้เจ็บอย่าจนครับผม ขอให้ร่ำให้รวยครับพี่น้อง ฝากติดตามเป็นกำลังใจแรงใจให้เด้อครับ อืม อืม ไม่แก่แก่ เห็นบ่เห็นบ่กล้องเห็นบ่
อืมเอาบ่เห็น อืม
อืม โอ้ธรรมดา แก้หวัดอย่างดีเลยครับนี่ เพื่อให้เป็นหวัดนี่หาย กินกินครับกิน อืม ธรรมดา ครับ คุยผมคุยกินยังนะครับ ของลายได้คุย อ๋อ อ๋อ อืมมาแล้วครับเนี่ยคุยกินยังคักเลยเนี่ย ซาบิ ของแท้ บ่นี่มันก็บ่ว่าทันเผ็ดปานใดครับนี่ก็รสชาติกลางๆครับ อืม อุ้ย อุ้ย นี่มาแล้ว อืม ครับผมกับไทยนี่ก็ขอฝากนะเด้อครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมหน่อยเด้อครับ ครับผมผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับให้ร่ำให้รวยเด้อครับผมปีใหม่ก็ให้ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับ ฝากติดตามหน่อยเด้อครับขอบคุณครับ